มังดาว แกนี่มันใช้ไม่ได้เลยนะ รู้ตัวว่าจะเป็นลมเนี่ยทำไมไม่รีบบอก ล้มทับคุณยนต์ลงมาแบบนี้เขาเจ็บนะแกเห็นไหมเนี่ยฮะ
น้าแสงล่าครับ แค่นี้ดาวก็รู้สึกแย่อยู่แล้วนะครับ น้าอย่าว่าดาวเลยนะครับ
ไม่เป็นไรนะลูก ลุงไม่ได้เจ็บอะไรมากมายนะ นี่มา
พ่อดาว ตายตั้งแต่ตอนดาวเกิด ดาวไม่เคยรู้เลยว่าอ้อมกอดของพ่อเป็นยังไง
พ่อของดาวนะ เสียสละชีวิต เพื่อช่วยชีวิตลุง ดาวจำเอาไว้นะลูก เมื่อไหร่ที่หนูมีปัญหา หรือว่ามีเรื่องทุกข์ใจเนี่ย ให้คิดถึงลุง ลุงจะทำหน้าที่เป็นพ่อให้หนูเอง
BUGABOO INTER